ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave หนึ่งสองห้า i ครับ หรือว่าเรียกเรียกติดปากกันครับ ก็คือ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า led นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งนะครับ ก็จะมี สี่ รายการ คือจะเป็นไฟหรี่เลี้ยว two in one ชุดหน้าครับ สี่ ดวงนะครับ ชุดหลัง สอง ดวง แล้วก็ไฟท้าย LED ครับ เบรกกระพริบนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากครับ รวมกันเป็น สี่ รายการครับ ก็มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ก็คือนะในตัวไฟหรี่นะครับ ของเดิมที่รถครับจะเป็นแค่ไฟหรี่เหลืองๆส้มๆข้างบนนี้ครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้เราทำเพิ่มมาครับ ใส่วงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นสว่างประหยัดไฟแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานขึ้นนะครับ ก็เมื่อทำการเปิดสวิตช์กุญแจเขาจะติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ อ่านะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ ก็คือเป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถนะครับ ติดข้างบนและล่างสี่ดวงซ้ายขวานะครับ ก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ นะครับ ให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ครับมาดูหลายๆมุมนะครับ โอเคก็นะครับ รายการต่อไปก็เป็นสวิตช์ไฟผ่าหมากก็คือตรงรุ่นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแทนของเดิมได้เลยครับ ถอดของเก่าออกใส่ของใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็การโยกใช้งานครับคือซ้าย ซ้ายโยกขวานะครับ เป็นผ่าหมากนะครับ หรือว่าจะเป็นขวาแล้วโยกมาซ้ายก็ได้นะครับ เป็นผ่าหมากได้เช่นกันนะครับ ไฟผ่าหมากข้างหน้านะครับ ทำหรี่เลี้ยวชุดสี่ดวงแล้วก็จะติดเป็นสี่ดวงอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อตอนเปิดไฟผ่าหมากนะครับ โอเค ก็กดตรงกลางคือปิดนะครับ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรายการด้านหลังกันต่อนะครับ อ่า นะครับ ข้างหลังนะครับ ตรงกลางนี้ครับ เปลี่ยนไฟหรี่ครับ หลอดไฟท้ายนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็คือจะสว่างขึ้นนะครับ ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มีเบรกแล้วกระพริบเป็นเตือนเบรกได้ด้วยนะครับ ก็จะการกระพริบก็คือจะกระพริบห้าครั้งห้าจังหวะนะครับ เราก็ติดติดค้างนะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับ อ่า เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ กดเบรกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จะติดห้าจังหวะนะครับ แล้วก็ถ้ากำนานๆ ถ้าเรากำนานนะก็คือจะติดค้างแบบนี้นะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับ จะ จะไม่รบกวน เพื่อนร่วมทางที่ตามหลังมาแน่นอนนะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับ ผมย้ำนะครับ จะกระพริบห้าจังหวะครับ แล้วติดค้างนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าจังหวะเราติดค้างอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเราปล่อยเบรกก็คือดับครับ อ่า ไฟ ไฟเบรกก็จะ drop ลงไปเป็นไฟหรี่นะครับ โอเคครับ ก็คือไฟท้ายจะเราจะสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหลอดตัวนี้แล้วนะครับ กลางวันกลางคืนนี่เห็นชัดเจนแน่นอนครับ ส่วนนะครับตัวตัวไฟหรี่เลี้ยวครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นลูกค้าเลือกด้านหลังเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถกับไฟหน้านะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่คือไฟผ่าหมากครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ ครบถ้วนนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะเป็นคลิก ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้า ทำได้ทุกตัวนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ